สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ ให้ นำคลิป ของอาจารย์โจ๊ก นะครับ มาเปิดให้ท่านได้ชม พูดถึงเครื่องอันนี้ท่านดูเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าในนอกับในตอเนี่ยพยายามไปเกาะกระแสอาจารย์โจ๊ก ในนอที่ออกคลิปมาสามสิบกว่าคลิปเนี่ย นะครับเขาเคยแนะนำอาจารย์โจ๊กแต่อาจารย์โจ๊กก็บอกเยี่ยมครับเยี่ยมครับเพราะท่าน ไม่เคยว่าใครมาก่อน ก็เลยได้ทีขี่แพะไล่ ไปเพิ่งฝึกดูพระเมื่อสองห้าหกสี่เดือนเจ็ดนะครับ เดือนกรกฎาคมเดือนเจ็ด เมื่อดูแล้ว ยังให้อาจารย์โจ๊ก นะครับแนะนำนะครับเหมือนกันครับ ในตอนหนึ่งตอนสองอะไรเนี่ยนะครับเด็ก เขาเรียกว่าเรียนอนุบาลเนี่ย ก็ต้องปีหนึ่งถูกไหมครับอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามแล้วก็เข้าปหนึ่งปสองปสามปสี่ ยังไงยังไงก็คือขอให้ได้เรียนสักปีหนึ่งก็ยังดี อันนี้เรียนเดือนกรกฎาคมเดือนกันยาออกคลิป แล้วก็ทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมด้วย นึกว่าเครื่องตัวเองเป็นเครื่องเดียวของโลก มันเกลื่อนครับ เพราะฉะนั้น ท่านเริ่มเข้าใจหรือยังครับว่า คนที่ ไม่มีเคยมีเรื่องอะไรมาก่อนแล้วก็สมัครเป็นลูกศิษย์ด้วย นะลูกศิษย์ก็พยายามคิดคิดจะชี้นำอาจารย์ ให้ทำนู่นทำนี่แต่นี่อาจารย์เหล่านี้ เขาไม่ได้สนใจนะครับ อ่าก็เลยโกรธกลับมากัดอาจารย์ นะเครื่องเนี่ยมีทั่วไปครับ เช็คครั้งหนึ่งก็พันกว่าบาทไม่เกินสองพันบาทนะครับ พระองค์ละห้าบาทก็เช็คออกมาได้ครับ เยอะแยะ เพราะว่า เครื่องเหล่านี้อาจารย์โจ้ให้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านอย่าโดนพวกไอ้ยี่สิบแปดมงกุฎหลอกนะครับ ดูอาจารย์อธิบายนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับต้องบอกว่า ในคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเรื่องของ กล้องนะครับ electron microscope นะครับหรือที่หลายๆท่านนะครับเรียกว่านะครับ SEM นะครับหรือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับที่ใช้คำว่า SEM ก็เพราะว่าตัวคำว่า SEM นั้นนะครับย่อมาจากคำว่า Scanning Electron Microscope นะครับก็คือกล้องจุลทรรศน์ อิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะครับก็คือสแกนนะครับ ต้องบอกว่าโดยตัวคุณสมบัติของกล้องนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับท่านอาจารย์ดรกฤตยาสุวรรณกูฏนะครับอยู่คณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับคือ มหาวิทยาลัยเดียวกันกับที่ผมสอนอยู่นะครับแต่ว่าอยู่กันคนละคณะนะครับส่วนอุปกรณ์เครื่องนี้คืออยู่ตึกติดกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะที่ได้อธิบายในเบื้องต้นไปนะครับเมื่อวานถึงท่านอธิบายละเอียดด้วยนะครับ โดย กล้องตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีการนะครับ พูดแบบให้เป็นภาษาเข้าใจง่ายแล้วกันครับต้องบอกทุกท่านนะเปิดว่าตัวผมเองโชคดีนะผม ปริญญาตรีเนี่ยผมจบมาทางฟิสิกส์นะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในสมัยปริญญาตรีนะครับก็เรียกว่าพอมีความรู้ด้านนี้อยู่บ้างแล้วกันนะครับ โดยตัวของกล้องเนี่ยครับพูดให้เข้าใจง่ายคือว่ามีการปล่อยนะครับอิเล็กตรอนลงไปนะครับโดยอาศัยความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนนี่แหละครับที่สะท้อนกลับมา ทำให้มีความละเอียดนะครับในการได้ภาพเนี่ยนะครับไปถึงระดับนาโน นาโนก็คือหนึ่งส่วนสิบยกกำลัง เก้านะครับ ก็คือพูดง่ายเป็นหนึ่งส่วนพันล้านแล้วกันครับละเอียดขนาดนั้นนะครับแบบให้เข้าใจง่ายนะครับ โดยก็จะได้ภาพต่างๆมาซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะใช้ในงานที่เป็นแลบในระดับชีวะนะครับก็จะมีการใช้ตัวกล้องตัวนี้นะครับคราวนี้ในการทำงานของ ตัวของกล้องนะครับจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับด้วยแบบแบบ SEM จริงๆแล้วมันมีอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ ที อี เอ็ม นะครับแบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ SEM นะครับมีหลายรูปแบบนะครับสามารถทำงานนะครับร่วมกับนะครับ เทคนิคการวัดการกระจายพลังงานของรังสี X นะครับ หรือที่เรียกว่า อี ดี เอส นะครับโดยตัวนี้เนี่ยครับจะสามารถวิเคราะห์นะครับธาตุที่อยู่บนพื้นผิว นะครับได้ในคราวเดียวกันโดยที่ไม่จำเป็นนะครับต้องทำลายนะครับวัตถุนั้นนะครับก็สามารถทราบแล้วบนพื้นผิวนั้นมีธาตุอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมกล่าวโดยย่อนะครับแต่โดยลักษณะกล้องเนี่ยถ้าเกิดภาพที่สะท้อนออกไม่ได้เป็นภาพสีอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะขาวดำซึ่งการวิเคราะห์ธาตุก็มีประโยชน์และมีความจำเป็นโดยเฉพาะการวิเคราะห์แบบ ละเอียดแบบเล็กๆนะครับซึ่งความแม่นยำก็มีสูงครับจริงๆแล้วโดยตัวกล้องชนิดนี้นะครับมีแลบอยู่ทั่วไปครับกรุงเทพมีเยอะ ในหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่มีคณะวิทยาศาสตร์นะครับมีหมดครับ นะครับผมว่ามีเกือบทุกที่นะครับเพราะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการใช้ในการวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีก็ดีนะครับ ทางชีวภาพก็ดีนะครับที่มีความละเอียดและเราต้องการทราบองค์ประกอบนั้นๆครับ ต้องบอกว่าเทคนิคการวัดนะครับรังสี X และใช้ร่วมกับเทคนิคของ SEM นะครับคือ ดี เอส กับ SEM เนี่ยนะครับใช้ร่วมกันนะครับสามารถที่จะ ดูได้ทั้ง ภาพและก็การวิเคราะห์ธาตุซึ่งลักษณะของการวิเคราะห์รังสี X เนี่ยก็มีลักษณะใกล้เคียงและคล้ายกับตัวของ X-ray fluorescence ครับเพียงแต่เราต้องมาคุยกันว่าในลักษณะความเหมาะสมในการใช้งานครับอย่าง X-ray fluorescence นะครับที่เราได้ ทำขึ้นมานะครับพัฒนาระบบขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าเวลาเราตั้งค่าเนี่ยครับก็จะสแกนลงไปที่ผิว จริงๆแล้วผมพูดเสมอนะว่าตัว X-ray fluorescence เราต้องการดูสัดส่วน นะครับว่าสัดส่วนการผสมมันเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างโดยตัวที่เรากลั่นกรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทำให้เราทราบได้ว่า สัดส่วนที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันสอดคล้องมันตรงหรือไม่นะครับโดยที่เราโหเก็บตัวอย่างมานะครับมากกว่าพันถึงสองพันตัวอย่างนะครับทั้งหมดนะครับส่วนตัวของการใช้กล้องอิเล็กตรอนนะครับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เอส อี เอ็ม นะครับต้องบอกว่าในระดับการใช้นะครับท่านต้องดูว่าหนึ่งระดับผู้ขายเครื่อง อันนี้ก็ ผู้ขายเครื่องจะมีความชำนาญระดับหนึ่งนะครับ ระดับ ผู้ให้บริการ แลบ อันนี้ผู้ให้บริการเขาก็จะมีระดับความชำนาญระดับหนึ่งสำหรับให้บริการและระดับอาจารย์นักวิจัย ครับในระดับอาจารย์นักวิจัยเนี่ยนะครับเขาก็จะมี ผลงานการวิจัยเนี่ยซึ่งการวิจัยที่ทำผ่านเครื่องนี้เนี่ย จะเป็นบททดสอบโดยเป็นบทนะครับยืนยันว่าการที่เราจะเอาวัตถุต่างๆไปทดสอบทดลองนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ แล้วสามารถดูอะไรได้บ้างเพราะว่าผู้ทำงานวิจัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยนะครับ อาจารย์แต่ละท่านจะต้องมีการทำงานวิจัยและที่สำคัญปัจจุบันเนี่ย ต้องส่งนะครับเผยแพร่ตีพิมพ์ในต่างประเทศนะครับในวารสารระดับนานาชาตินั่นหมายความว่า นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยใน ระดับนานาชาติที่อยู่ในฐานข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยเขาต้องมาตรวจสอบคัดกรองแล้วถึงไม่เผยแพร่ นะครับแม้แต่ผมเองก็ปฏิเสธเกณฑ์นี้ไม่ได้นะผมก็ต้องทำนะปีที่ผ่านมาก็ มีอยู่ประมาณสี่งานนะที่ต้องส่งไปเผยแพร่ตีพิมพ์แต่ว่าหลักๆผมเป็นเรื่องบริหารจัดการแล้วก็โลจิสติกส์ นะครับแต่ว่าท่านอาจารย์ที่อยู่ในคณะวิทยาศาสตร์เองเนี่ยเราก็ได้ทำกระบวนการต่างๆนะครับผ่านเครื่องมือนี้เนี่ยนะครับด้วยความเป็นนักวิจัยเนี่ยนะครับก็จะมีทักษะอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้นำพระนะครับสมเด็จที่เราจะเข้าไปทำการทดลองนะครับการพิสูจน์การดูเนี่ยในลักษณะของการใช้การสแกนแบบส่องกราดนะครับ ด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ ประโยชน์ที่เราจะพบเนี่ยโดยเฉพาะพื้นผิวเนี่ยสิ่งน่าสนใจครับคืออะไรครับ คือกลุ่มที่เป็น พระกำแพงซุ้มกอหินเขียวต่างๆเล็กๆที่เห็น แร่เหล็กที่เราเจอนะครับ เป็นอะไรอันนี้เนี่ยเราเจอด้วยกล้องปกติที่เป็นกล้องไมโครสโคปเราเห็นแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าพอเป็นตัวของ เอส อี เอ็ม เนี่ยเราก็จะไปดูองค์ประกอบในนั้นซึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือว่า เราก็จะต้องมีตัวอย่างครับนี่คือสำคัญเลยครับการหาตัวอย่างที่หลากหลาย แล้วก็ไล่ลำดับระดับความน่าเชื่อถือของตัวอย่างนะครับไล่มาเลยครับในแต่ละจุดเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันนะครับ ในคลิปที่ผมจะทดลองให้ท่านได้ดูนะครับอันนี้เราก็ปูพื้นฐานความเข้าใจเบื้องต้น ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับจำนวนตัวอย่างที่เราจะต้องทดสอบทดลองจนพบว่าเป็นอย่างไรซึ่งในการใช้อุปกรณ์เครื่องมือตัวนี้นะครับก็เคยมีการทดสอบเครื่องปั้นดินเผาครับแล้วก็มีการตรวจธาตุนะครับพบทั้งซิลิก้านะครับที่มีอยู่ในดินอลูมินานะครับเหล็กนะครับเหล็กแม้กระทั่งเหล็กกลุ่มที่เป็นเฮมาไทต์นะครับที่จะให้สีของแร่นะครับออกมาเป็นกลุ่มสีแดงสีน้ำตาล ซึ่งก็จะมีอยู่ในเนื้อดินที่เป็นกลุ่มดินเผาด้วยที่ทำเครื่องปั้นดินเผาต่างๆฉะนั้นในพระกลุ่มที่เป็น นะครับพระซุ้มกอนะครับพระนางพญาก็ดี กลุ่มนี้ก็จะมีธาตุเหล่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญที่ตัวอย่างที่เรามีจะต้องเปรียบเทียบนะครับในจุดต่างๆว่ากันไปเลยครับ แล้วก็ดูองค์ประกอบที่สำคัญ ก็จะเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับที่จะนำมาใช้นะครับในมาตรฐานการตรวจสอบรับรองพระสมเด็จนะครับที่ผ่านกระบวนการ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เราก็จะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เป็นคะแนนประเมินนะครับ ไม่ใช่ตัวชี้ขาดนะครับ เป็นระดับความน่าเชื่อถือที่เราจะวิเคราะห์ในจุดเล็กๆในตำแหน่งต่างๆ ส่วนตัวของ X-ray Fluorescence เราก็ยังคงใช้อยู่ครับ ดูสัดส่วนการผสมนะครับ ที่มีสัดส่วนสำคัญที่มันสามารถแยกได้ของพระในกลุ่มต่างๆ ในยุคต่างๆ จนเทียบกับพระโรงงานในสมัยใหม่นะครับ มันจะมีคีย์หลายๆอย่างครับ ท่านที่อบรมนะครับก็ได้ฝึกปฏิบัติแล้วนี่ก็จะได้เขียนรายละเอียดเหล่านี้นะครับ รวมถึงนะครับ เครื่องมือต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กก็ดีนะครับ ที่มีค่าที่เราได้ไปเทียบ standard มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบการหาแร่เหล็กอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นการที่เราเจอเนี่ยนะครับ ที่สแกนเจอเนี่ยก็ส่วนหนึ่งสัดส่วน การที่ไปเจอที่เป็นเม็ดที่ให้เห็นเลยอ่ะนั่นก็ส่วนหนึ่ง แล้วการที่เราดูได้เนี่ยก็เป็นอีกสัดส่วนหนึ่งที่เป็นเกณฑ์ทั้งหมดที่ใช้เป็นองค์ประกอบร่วมกันครับ ยิ่งทำให้ครบทุกองค์ประกอบนะครับ ระดับความน่าเชื่อถือก็จะมีมากขึ้นนะครับ รวมถึงการชั่ง density ครับ ที่เป็นการยืนยันสัดส่วนที่ได้มาจาก X-ray fluorescence อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ อีกรอบหนึ่งอีก ฉะนั้นในกระบวนการทั้งหมดนี้เชื่อได้ว่านะครับ จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์และเป็นมาตรฐานสำคัญนะครับ ที่จะใช้ในการอนุรักษ์นะครับ และศึกษาพระสมเด็จอย่างมีมาตรฐานครับ